สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพ นี่คือทีมงานนุชฟลายสัญจรนำโดยผมจรัสเมฆชุ่มนะครับ วันนี้เราได้สัญจรมาอยู่ที่อำเภอละหานทราย จังหวัดบุรีรัมย์พื้นที่เกษตรกรที่เขาทำไร่อ้อยกันนะครับ เกษตรกรเขาได้นำสินค้าเกษตรของนุชฟลายเรานะครับ มีสูตรหนึ่งสูตรสองแล้วก็เคียร่านะครับเขาประทับใจยังไงได้ผลยังไง เดี๋ยวเราไปสอบถามเขาพร้อม ๆ กันนะครับ สวัสดีครับ คุณตา
สวัสดีครับ
ผมเรียกคุณตาเรียกคุณลุงก็พอนะ
ครับ ตาก็ได้ลุงก็ได้หรอกครับ
ครับคุณลุง อ่า คุณลุงคุณลุงชื่ออะไรแนะนำตัวเองหน่อยครับ
ครับ ผมพันกินสุคนครับ อยู่บ้านปากช่องหมู่หก
อำเภอครับ
อำเภอละหารทรายตำบลตาจง โอตำบลหนองแวง
อ๋อตำบลหนองแวงแต่อำเภอหลานทราย
ครับผมอำเภอหานทรายครับ
จังหวัดละครับ
จังหวัดบุรีรัมย์ครับ
ครับ คุณลุงได้ปลูกอ้อยตรงนี้พื้นที่ตรงนี้กี่ไร่ครับ
สิบห้าไร่ครับ
สิบห้าไร่
ครับ
ปีที่แล้วเนี่ย คุณลุงได้เยอะไหมครับ ตรงนี้
ได้เยอะครับ
ครับนี่นี่อ้อยตอยที่เท่าไหร่นะครับเนี่ย
อ้อยตัวสองครับ
อ้อยตอสองนะ
ครับผม
นี่มันยังงามขนาดนี้เลยนะแต่อ้อยตอสอง
ครับ
ครับโอ้ยอย่างกับอ้ออ้อยที่เขาปลูกใหม่เลยเนาะเขาเรียกถ้าอ้อยปลูกใหม่เขาเรียกอ้อยอะไรนะครับ
ครับ อ้อยยอด
อ้อยยอดเนาะอันนี้เขาเรียกอ้อยตอสอง
ครับผม อ้อยต่อสอง
นะคุณลุงได้นำสินค้านุชฟอร์ไลท์มาใช้เนี่ยใครแนะนำให้รู้จักครับ
คือบุญบุญช่วยครับ
ไหนคนไหนบุญช่วยครับ
ไหนบุญช่วยครับ
ครับสวัสดีครับคุณครับสวัสดีครับ
นี่ครับสวัสดีครับ
อ๋อคนนี้เนาะ
ครับ
ครับ
เอาแล้วได้แนะนำสินค้าตัวไหนมาให้เขา
ก็นุฟไลท์สูตรนุฟไลท์สูตรหนึ่งครับ
เอ่อใช่ครับ สูตรหนึ่ง
ครับ ครั้งแรกก็แกใช้ของสินค้าทั่วไปนะครับ แล้วก็เป็นอ้อยยอดนะครับ ก็เลยไม่ได้ผลเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าสินค้าตัวนี้ผมลองใช้กับตัวเองคือได้ผล แล้วก็เอามาให้แกลองใช้ดูครับ ก็เป็นอย่างนี้เลยครับ สวยงามมากครับ
ครับ คุณคุณตาตอนแรกเขาไม่แนะนำนี่เชื่อไหมครับ
ยังไม่เชื่อเท่าไหร่ครับ
ยังไม่เชื่อเท่าไหร่
ครับ
นะแต่ไง
พอพอเอามาลองใช้ดูแล้วมันมันได้ผลจริงๆครับ
เกินคาดไหม
งะงามเกินครับ
ครับ แล้ว
งามงามที่คือเห็นนี่ครับงาม
และอัตราการใช้ล่ะครับ ใช้เยอะไหมครับ
ไม่ไม่เยอะหรอกครับคือว่า
กี่ซีซีต่อต่อน้ำกี่ลิตรครับช่วย
ห้าห้าซีซีครับ
5ซีซีต่อน้ำ20ลิตร
ต่อน้ำยี่สิบลิตรนะ
ยี่สิบลิตรครับ
โอ้โห ขนาดห้าซีซี
ครับ
ตกซีซีละบาทกว่าเนี่ยนะ บาทเก้าสิบสตางค์เนี่ยนะ
ครับครับ
ห้าซีซีห้าห้าซีซีก็คือต่อน้ำยี่สิบลิตร
ครับ
ถ้าน้ำสองร้อยลิตร เราก็ใช้แค่เท่าไหร่ห้าสิบซีซี
ห้าสิบซีซี
50 ซีซี
ห้าสิบซีซีก็คือ
ครับ
โอ้ยทำไมมันถูกอะไม่ถึงร้อยบาทเลยอะ
ไม่ถึง
ครับ
แล้วคุณตาฉีดพ่นไปกี่ครั้งแล้วครับเนี่ย
สองครั้งครับ
สองครั้ง
ครับ ว่าจะขีดอีกมันขีดไม่ได้มันมันสูงแล้วครับ
ฉีดไม่ได้ สูง
นะแล้วแล้วแล้วปุ๋ยล่ะ เรื่องปุ๋ยเรื่องอะไรล่ะครับ ได้ลดไหม
ปุ๋ยก็ลดลงครับ
เนี่ย
ลดลดลงครับ
อย่างปีที่แล้วใช้ปุ๋ยกี่ลูกครับใช้ปุ๋ยกี่กระสอบครับ
โอ้ ปีที่แล้วนี่สี่สิบกว่าลูกแล้วครับสิบห้าไร่นี่
สี่สิบกว่าลูกเลย
ครับแต่
แล้วปีแล้วปีนี้ล่ะครับ
แต่ ปีนี้ลดลงมาสามสิบลูกแล้วครับ
ใช้ไปเท่าไหร่นะครับ ใช้ไป
ใส่สามสิบลูกครับ
ใช้ไปสามสิบลูก ลดไปสิบกว่าลูก
ครับ
เกือบครึ่ง
ลดลดไปสิบลูกแล้วครับ
ประมาณลด ลดประมาณสิบสิบลูกใช่ไหมครับ
ครับ
ลดปุ๋ยไปประมาณสามสิบเปอร์เซ็นต์เนาะ
ครับ
เกือบห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ถือว่าประหยัดนะครับ
ประหยัด
แล้วเงินที่เหลือจากใช้ปุ๋ยเอาไปทำอะไรครับเนี่ยที่ไม่ได้ซื้อปุ๋ย
จะเอาไปซื้อนุชฟอร์ไลนี่แล้วครับ
แล้วก็ยังเหลืออีก
ครับยังเหลือ
นะฮะ และประทับใจในสินค้านุชฟลาย
ประทับใจครับ
มากให้กี่เปอร์เซ็นต์ครับ
โอ้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยแล้วครับ <laughs> ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ
แล้วขอถามคุณลุงหน่อยอย่างการแตกใบแตกรากแตกกอเขาเนี่ย
โอ้นึก
มันดีกว่าต่างที่เขาไม่ได้ใช้ที่เขาได้ใช้กับเหมือนเราได้ใช้เนี่ยมันแตกต่างกันเยอะไหม
แต่แตกต่างครับ คือว่าตอนตอนที่ยังไม่ใช่นี่ คือว่า ยอดมันจะไม่ขึ้นสวยเท่าไหร่ไม่ค่อยแข็งแรงครับ
แล้วแปลงข้างๆกันเขางามเหมือนของเราไหม
ไม่งามเลยครับ ดูดูครับนั่นนะ
เนี่ยเขาเขาไม่ได้ใช้เนาะ
ครับ
เขาไม่ได้ใช้นุชฟอร์ไลท์เลย
เขา เขาไม่ได้ใช่
ครับเรามาดูแปลงที่ใช้นุชฟอร์ไลท์ที่แปลงของเขาที่ไม่ได้ใช้กับแปลงของเราที่ใช้นุชฟอร์ไลท์นะครับ มันแตกต่างกันยังไงนะครับ อายุเท่า ๆกันใช่ไหมครับคุณลุง
ครับผม
อายุเท่ากันแต่ไปดูของครับ ไหนแปลงไหนที่ไม่ได้ใช้ครับคุณลุงลองชี้สิครับ
แป้งแป้งนู่นครับ
นี่
นี่เขตแดนคือของผมขีด
ตรงนี้เลย
อันนี้ของเขาครับ
โอ้โห
ไม่
มันแตกต่างกันมากเลยเนาะอย่างกับฟ้ากับดินเลยเนาะโอ้โหครับ
ครับผม
แล้วเรามีอะไรจะฝากบอกท่านผู้ชมทางบ้านไหมครับ กับนุชฟอร์ไลท์
บอก บอก
เชิญชวนท่านผู้ชมทางบ้านมาว่า
เออถ้าถ้าจะบอกบอกว่าให้อย่าให้เขารวยคือผมนะ
ครับ ก็บอกเขาเลยครับ
ไอ้ผมใจ มันได้รวยก่อนนี่นะ
ครับ ใช้ก่อนรวยก่อนเลยใช่ไหมครับท่าน
ใครจะรวยก่อนใครจะรวยก่อน
เขาให้ผมรวยก่อนนะ
จะรวย
อ๋อ
เดี๋ยวนี้
ก่อนเลย
เออ
อ๋อ ให้แบ่งแบ่งให้คนอื่นรวยบ้างสิครับ
เออเรา ครับ
จะได้บุญกุศลด้วย
ครับ โอ้แต่ในงั้นก็ถ้าอยากรวยก็ ใช่นุชฟอดไล่คือผมนี่แหละ เห็นว่าที่อ้อยสามสี่เดือนนี่ดูว่าขนาดสูงท่วมหลังช้างหมดแล้วครับ ดูว่าที่เขาไม่ได้ใช่นี่ ไม่สวยเลย ไม่พอครึ่ง เอ่อนี่เขาตัดก่อนซ้ำเด้ครับ
ปล่อยให้ก่อนเลย
ที่เคยที่เขา
อืมเขาตัดเขาตัดก่อนเราด้วย
เขาตัดก่อนผมอีกซ้ำเลยครับ
อ๋อเขาตัดก่อนเรางอกก่อนเรา
ครับเงาะก่อนเราแต่เขาไม่ใช่
อ๋อครับครับ นี่ก็คือความที่เขาไม่เปิดใจ
ครับ
นุชฟอร์ไลท์นะครับ แล้วท่านผู้ชมทางบ้านเลยครับ จะรอช้าทำไมครับ เปิดใจมาลองใช้นุชฟอร์ไลท์ดูนะครับ แล้วคุณลุงอย่าลืมแนะนำข้างๆกันด้วยนะครับ
ครับ
จะได้เขาจะได้งามเหมือนเรา ครับ เราจะเราจะได้ทำการนับ อ้อยกันนะครับ ว่ากอหนึ่งเขาจะขยายไปกี่ต้นนะครับครับแต่คุณลุงเจ้าของสวนอ้อยเขาบอกประทับใจมากนะครับ เดี๋ยวให้ทีมงานช่วยนับหน่อยครับ
ครับผม
ครับคุณช่วยลองนับ
ครับ
ให้ท่านผู้ชม
เดี๋ยวจะนับดูนะครับ
ดูพร้อม ๆ กันเลยครับ
เออหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่ห้าหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามครับ
ยี่สิบสามต้น
ยี่สิบสามต้น โอ้ดูมันแตก
นะครับ ครับ
โอ้
ครับ แล้วแล้วคุณลุงในอ้อยนี่กี่เดือนแล้วครับเนี่ย
แต่ตัดมาก็สี่เดือนเนี่ย
สี่เดือนนะตั้งแต่ตัด
สี่เดือน
ครับ
มาเนี่ยนะ
ครับ
สี่เดือนเนี่ยท่วมหลังช้างเนี่ยนะ
โอ้
ครับ
ท่วมหลังช้างเลย
แล้วคิดดูปีหนึ่งจะขนาดไหนครับนี่
ครับ
เนี่ยอีกตั้งอีกตั้งหกเดือน
เดือน
ไม่ใช่อีกตั้งแปดเดือนดีกว่าจะได้ตัดใช่ไหม
ครับ
ใช่ไหมคุณลุง
โอ้โห
อีกแปดเดือนเนาะ
อีกอีกแปดเดือนนะครับ
โอ้โหแล้วมันจะกี่เท่าเนี่ย
เท่ากับสิบแปดล้อเลย
อ่า
ครับ
ต่อยาวอันเดียวเลยนะต้นเดียวเลยนะ
โอ้โห แบบนี้ แบบนี้ต้องรวยใช่ไหมครับ ปีนี้
ครับ ผมก็ว่าเอาให้รวยแล้วครับ
คิด นะ
ใน
อย่างปีที่แล้วได้กี่ตัน
สองร้อยครับ
สองร้อยสองร้อยตัน
สองร้อยตัน
ครับ
สิบห้าไร่เนี่ยนะ
ครับผม
ปีนี้คิดว่า
เอา
สามร้อยกี่ร้อย
เอาสามหมดเลยเอาเอาเอาสามร้อยนะครับ
สามร้อยเลยเหรอ สิบห้าไร่สามร้อยตัน
ครับ
คิดว่าเป็นไปได้
ไร่หนึ่งจะเอา
คิดว่าเป็นไปได้ไหมครับ
สามเป็นไปได้สิครับ เพราะว่า
ครับ เนาะ
ขีดตึงยา
เนี่ยนะใช้ตัวเนี้ยนะ
เรื่องนี้ ครับ
รถโฟไลท์ตัวเนี้ยนะ แล้วก็เคียร่าตัวเนี้ยนะโอ้โหคุณลุงใช้หมดไปกี่ขวดครับสิบห้าไร่เนี่ย
ครับผม ไปไอ้กวดใหญ่หนึ่งก็กวดหน่อยหนึ่งครับ
เนี่ย แค่สองพันกว่าบาทเนี่ยนะ
ครับ
สิบห้าไร่เนี่ยนะ
ทดลอง
ครับ
ถ้าสองพันกว่าบาทซื้อปุ๋ยได้กี่ลูกนี่ครับ
ก็สองสองกระสอบตนแล้วครับ
สองกระสอบ
ครับกระสอบละพันแล้วไอ้
โอ้โห ประหยัด
อืมประหยัด
ที่
มากเลยเนาะ
มาก
ที่ไอ้
ถือว่าประหยัดมาก
ครับที่ไอ้ไอ้ท็อปวันนี่มันกระสอบละพันนี่พุ่นนะครับเออใส่
พันพันกว่าเลย
ครับ
บ่ได้พอครึ่งแล้วครับ
ครับ
ถ้าขีดนี่สองทีสามทีพุ่นแล้วครับ
อ๋อ ครับ
ยังเหลืออีกนั่นนะเออยังเหลืออีก
ยังเหลืออีก
แบบนี้เกษตรกร
ยังเสียไปขีดเขาอีกพุ่นนะ
ก็ยิ้มก็ยิ้มได้นะนะแบบนี้เนาะ
ครับผม
ประทับใจนะครับ ให้รถไฟกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยแล้วครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ รายงานสดๆจากอำเภอละหารทราย จังหวัดบุรีรัมย์ครับ
ครับผม.